สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด ฝนก็ตกพี่น้อง โอ้ เปียกหมดเลย ทำงานลำบากมากเลย เอาประตูออกนะคะเนาะ
โอ้ ฝนจะตกหนักพี่น้องเอ้ย ตกหนักเข้า หนักเข้า
เอาไปไว้ดีๆ ได้น็อตหั้นได้
เดี๋ยวถอดประตูก่อน
เอาไปไว้ข้างในคุณยายไล่ บอกเอาไว้ บอกเอาไว้ข้างอันนั้นยายไล่ ข้างๆ นะ ข้างๆ นะ เออ จับนะสว่านนะ อย่าไปกดนะ ตัวไหนเด่นเพื่อนเราหาไม่เกะกะอะ
เอาเข้าไปในห้องตัวนั้นน่ะ
เอาไว้ในห้องนั่นยายไล่ระวังนะ
ห้องนั้นเลย เออ สอดเข้าไป
ไปพิงเอาไว้ดีๆ พิงคุณ
เออ นั่นล่ะ เอาตัวนี้เข้าไปนั้น ตัวนี้ประตูนั่น ตัวนั้นประตูนี้จำไว้เลย สลับกันเลย
เอาไว้คนละฝั่งด้วยล่ะ
เออ ลืมไปแล้วเนาะ
รื้อประตูออก เบนก็นอนไปเล่นน้ำแล้ว ไปเล่นตักคันนาคันดากแล้วเนาะ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาปูกระเบื้องนะ
รื้อออกนะคะ
ตอนแรกผมน่ะ
คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ